สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจากอดีตถึงปัจจุบันนะคะ เป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถนะคะบอกข้อแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้ ข้อสอง นักเรียนตอบคำถามเรื่องระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้นะคะ และข้อสาม มีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการสอนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันตอนท้ายชั่วโมงนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สังคมไทยนั้นเป็นสังคมเกษตร วิถีชีวิตของคนในชุมชนจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับธรรมชาติ เช่น ผู้คนอาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณแหล่งน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในการเดินทาง เนื่องจากในอดีตการเดินทางทางน้ำนั้น ถือเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด และผู้คนยังใช้น้ำในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วย เช่น อาบน้ำ ถูบ้าน ซักผ้า เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันน้ำในแม่น้ำลำคลองไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ดังกล่าวได้ เนื่องจากปัจจุบันแม่น้ำลำคลองส่วนใหญ่ไม่สะอาดเพียงพอ และในปัจจุบันวิถีชีวิตของคนก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น เช่น ถนนหนทางดีขึ้น มีโทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารมากขึ้น เป็นต้น เห็นไหมครับ จากการที่พัดได้คุยกับพ่อและลุงซึ่งเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตประจำวันของคนในชุมชนของตน จากอดีตถึงปัจจุบันจึงทำให้ได้รู้ว่าสมัยอดีตเป็นอย่างไร ลักษณะความเป็นอยู่ผู้คนในอดีตนิยมอาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การที่ผู้คนอาศัยรวมกันมากทำให้เกิดความสนิทสนมสามัคคีกัน สร้างความมีน้ำใจให้ชุมชนได้ด้วยแหละครับ ต่างกับปัจจุบันนะครับ ที่คนส่วนใหญ่นิยมแยกไปสร้างครอบครัวของตนเอง มาดูเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมกันบ้าง ในอดีตมีประเพณีความเชื่อที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพมากมาย เช่น การแห่นางแมว หรือประเพณีบุญบั้งไฟ ที่เชื่อว่าเป็นวิธีการขอฝนจากธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีประเพณีให้เห็นกันแล้ว ปัจจุบันความเจริญทางเทคโนโลยีอย่างเต็มที่ส่งผลให้เกิดการทำฝนเทียมเมื่อเราต้องการน้ำในยุคปัจจุบัน มาดูการแต่งกายกันบ้าง คนในสมัยก่อนนิยมนำวัสดุทางธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น เช่น ฝ้าย ไหม มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม โดยนำมาทอให้เป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าไหม ปัจจุบันผ้าทั้งสองชนิดนี้ก็ยังได้รับความนิยมและมีราคาสูง เนื่องจากวิธีและขั้นตอนการผลิตยังเป็นงานฝีมือคุณภาพ ความเจริญทางเทคโนโลยีก็ส่งผลต่อการแต่งกายด้วยเช่นกัน มีการคิดค้นใยสังเคราะห์ในการผลิตเสื้อผ้า การผลิตก็เป็นรูปแบบอุตสาหกรรมมากขึ้น มีการตั้งโรงงานผลิตเพื่อลดต้นทุน ทำให้การแต่งกายในปัจจุบันจึงแตกต่างจากในอดีต ต่อมาเรามาดูวัสดุกันดีกว่าว่าในอดีตและในปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร ในอดีตเรานิยมนำวัสดุทางธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น นำไม้ไผ่มาสานเป็นตะกร้า หรือนำหวายมาสานเป็นกระเป๋า แต่ในปัจจุบันนิยมใช้หนังมาใช้ในการทำกระเป๋า ตะกร้าที่เคยใช้เครื่องจักสาน ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นพลาสติก ภาชนะในการใช้รองอาหารก็เปลี่ยนนะครับ ในอดีตแม่ค้าจะใช้ใบตองในการห่ออาหาร ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนไปเป็นกล่องโฟมและถุงพลาสติกแทนอีกด้วย สุดท้ายเรามาดูการติดต่อสื่อสารกันบ้างดีกว่า ในอดีตนั้นการติดต่อสื่อสารถือเป็นเครื่องที่ลำบากมากและใช้เวลานานมากๆ คนสมัยก่อนนิยมติดต่อสื่อสารผ่านจดหมาย โทรเลข ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารจึงนิยมติดต่อผ่านโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือ หรือติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ซึ่งทำให้การสื่อสารในปัจจุบันกลายเป็นเรื่องสะดวกไปโดยปริยาย
ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตของผู้คนจะเปลี่ยนไป สิ่งที่พวกเราควรรักษาไว้คือ ความมีน้ำใจไมตรีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันนะครับ สมัยก่อนชาวบ้านมักพบปะกันในที่วัดครับ เพราะไม่ว่าจะมีงานอะไรก็ชอบจัดกันที่วัด วัดจึงถือเป็นศูนย์รวมของชุมชนเลยแหละครับ การเดินทางที่เป็นที่นิยมที่สุดในอดีตคือการเดินทางทางน้ำ กระเป๋าที่ทำจากหวายเป็นกระเป๋าที่ทำจากวัสดุในอดีต โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือสื่อสารในยุคปัจจุบัน วิธีการสืบค้นข้อมูลอย่างง่ายๆได้โดยการถามพ่อแม่ วันนี้น้องๆได้รับความรู้เรื่องจากอดีตถึงปัจจุบันกันไปเยอะเลยนะครับ น้องๆครับ แน่นอนว่าในอนาคตจะต้องมีสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปมากมาย ดังนั้นน้องๆต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ชีวิตน้องๆจะได้มีความสุขกันทุกคน วันนี้เวลาหมดแล้ว พี่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเนื้อหานะคะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถไปทบทวนดูได้นะคะ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียน ตอบคำถามนะคะ ลงในสมุดนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สมัยก่อนชาวบ้านมัก พบปะกันในที่ใดนะคะ การพบปะหมายถึงได้เจอกันได้พูดคุยกันนะคะ ร่วมสังสรรค์กันอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ณ ที่ใดนะคะ ข้อที่สอง การเดินทางที่เป็นที่นิยมในอดีตนะคะ ในสมัยก่อนเขาเดินทางกันอย่างไรนะคะ ใช้อะไรเป็นพาหนะในการเดินทางประมาณแบบนี้นะคะ ข้อที่สาม เครื่องมือการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันนะคะ เราใช้อะไรติดต่อสื่อสารกันในปัจจุบันนี้อย่างแพร่หลายเลยนะคะ เอ่อ ในคลิป เอ่อ ใน ในที่มอบหมายงานเนี่ยนะคะ นักเรียนคุณครูมีภาพให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นักเรียนคงจะ รู้นะคะ แล้วก็เดาทางออกนะคะสำหรับการทำใบงานนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ให้นักเรียนทำใบงานให้สวยงามนะคะ แล้วส่งมานะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ